ทีเด็ดบอลวันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คัด สี่ คู่เด่นจากศึกคาราบาวคัพและสกอตติชพรีเมียร์ชิพ นำโดย เชลซีฟอร์มแรงมีลุ้นบุกเก็บชัย แมนซิตี้เตรียมตัวรอบต่อไป อาเบอร์ดีนฟอร์มดีต่อเนื่อง และฮิเบอร์เนียนส์เรนเจอร์สลุ้นสกอร์สูง คู่แรกวูฟส์พบกับเชลซี วูฟแพ้ถึง เจ็ด จาก สิบเอ็ด นัดในทุกรายการฤดูกาลนี้ และความพ่ายแพ้ สองต่อ สาม ต่อคู่แข่งนี้ตกชั้นอย่างเบอร์ลี่เมื่อสุดสัปดาห์ น่าจะบั่นทอนความมั่นใจไปไม่น้อย เกมนี้มีแนวโน้มสูงว่าจะปราชัยต่อเชลซี ที่ชนะ ห้า จาก เจ็ด นัดหลังสุด และน่าจะใช้เกมรุกจัดการเจ้าถิ่นที่แนวรับยังเปราะบางได้ เชลซีจะชนะวูฟส์ คู่ต่อมาสวอนซีพบกับแมนซิตี้ สวอนซีเป็นเพียงทีมระดับกลางตารางในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ ยิงได้แค่ สิบสอง ประตูจาก สิบสอง นัด มีโอกาสสูงที่จะต้านไม่ไหวต่อแมนซิตี้ ที่ตั้งเป้าแก้ตัวจากความพ่ายแพ้ต่อแอสตันวิลล่า ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยการถล่มคู่แข่งจากลีกรองอย่างขาดลอย แมนซิตี้จะชนะสวอนซี คู่ต่อมาฮิเบอร์เนียนพบกับเรนเจอร์ส เรนเจอร์สเก็บคลีนชีตได้เพียงครั้งเดียวจาก เก้า นัดลีกหลังสุด และแนวโน้มดังกล่าวอาจยังคงต่อเนื่องเมื่อเจอกับฮิปส์ที่ยิงได้ หก ประตูจาก สอง เกมหลังสุด สถิติทั้งสองทีมยิงได้แบบสกอร์สูงเกิดขึ้นถึง ห้า จาก เจ็ด เกมเหย้าหลังสุดของฮิปส์และมีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ฮิเบอร์เนียนส์กับเรนเจอร์สจะยิงได้ทั้งสองทีม และยิงรวมกันมากกว่า สอง ประตู คู่สุดท้าย คิวมานอกพบกับอาเบอร์ดีน อาเบอร์ดีนออกสตาร์ทฤดูกาลได้ไม่ดีนัก แต่กลับมาชนะได้ สอง จาก สาม นัดลีกหลังสุด และมีโอกาสบุกคว้าชัยเหนือคิวมานอกที่แพ้รวด สอง นัดหลังต่อฮัสและเรนเจอร์ส ทีมคิวลี่สร้างโอกาสได้น้อยและดูจะเปราะในเกมรับเมื่อต้องเจอกับทีมเยือนที่กำลังมั่นใจ อาเบอร์ดีนจะชนะคิวมานอก